สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ เดือนตุลาคมนี้นะครับท่านผู้ชมมีโปรโมชั่นใหญ่แคมเปญดีๆนะครับให้กับท่านผู้ชมด้วยนะครับกับ Benz NK Mega Sale สองพันยี่สิบสาม นะครับลดจัดหนักส่งท้ายปีนะครับโอกาสเดียวนะครับที่ท่านผู้ชมนะครับจะได้เป็นเจ้าของรถเบนซ์รุ่นใหม่ไมล์น้อยนะครับพร้อมส่วนลดสูงสุดกว่า ห้าแสน บาทเลยทีเดียวนะครับห้ามพลาดโอกาสดีๆแบบนี้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้เท่านั้นนะครับโดยสัปดาห์นี้นะครับจะเป็น special เทปนะครับท่านผู้ชมจะคัดรถสวยๆนะครับที่ร่วมโปรโมชั่นมาแนะนำให้กับท่านผู้ชมเนี่ยเกือบร้อยคันเลยทีเดียวโดยจะแบ่งออกเป็น สอง อี พี นะครับจะมีวันนี้และก็มีพรุ่งนี้นะครับพร้อมเลือกรถกันได้อย่างจุใจเลยทีเดียวและวันนี้โจ้ไม่ได้มาเพียงคนเดียวนะครับมีผู้ช่วยสุดหล่อมาแนะนำรถให้เราด้วยนะครับนั่นก็คือคุณสันนั่นเองครับ
สวัสดีครับสันครับวันนี้นะครับสันกับโจ้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับรถนะครับสวยๆเนี่ยหลายรุ่นหลายคลาสเลยนะครับเทปนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นเทปพิเศษที่สุดแห่งปีนะครับคุณลูกค้าต้องห้ามพลาดกันเลยครับ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเริ่มต้นที่สุดหล่อคันแรกคันนี้กันเลยครับไปเลยเริ่มต้นแคมเปญกับคันแรกคันนี้เลยครับ
กับ เอ สอง ห้า ศูนย์ เอ เอ็ม จี Sport นะครับรถคันนี้สีดำปี สองพันสิบห้า เลขไมล์คันนี้วิ่งเพียง สามหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นเองครับแล้วที่สำคัญรถคันนี้ราคาไม่ถึง หนึ่งล้านบาทกันด้วยครับ
ใช่แล้วครับราคาปกตินะครับอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับลดพิเศษ Mega Sale นะครับเหลือเพียงแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับคุณสัน
รีบจัดกันเลยนะครับงบล้านต้นๆนะครับคันนี้ต้องห้ามพลาดนะครับกับ Mercedes-Benz ซี สาม ห้า ศูนย์ อี รุ่นอวกาศนะครับปี สองพันสิบเจ็ด สีขาวเลขไมล์วิ่งเพียง สามหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นเองครับ
ชาร์จไฟก็ได้นะครับเน้นประหยัดพลังงานกับราคาสุดพิเศษเลยนะครับราคาปกตินะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทราคาพิเศษ Mega Sale นะครับเหลือเพียงหนึ่งล้านกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ
หรูหราที่มาพร้อมด้วยความประหยัดนะครับกับ Mercedes-Benz ซี สาม ห้า ศูนย์ อี รุ่น Exclusive นะครับตัวรถคันนี้สีเทาปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์คันนี้วิ่งเพียง สามหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นเองครับ
เน้นประหยัดพลังงานนะครับกับราคาปกตินะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทราคาพิเศษ Mega Sale นะครับเพียงแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ
จัดกันไปเลยนะครับมาเป็นเจ้าของรถ C-Class ในงบประมาณล้านต้นๆกันนะครับกับ Mercedes-Benz ซี สาม ห้า ศูนย์ อี รุ่น เอ เอ็ม จี รุ่น Plug-in Hybrid นะครับกับตัวรถคันนี้สีเทาปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์คันนี้เพียง สี่หมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นเองครับ
ออปชั่นจัดเต็มมากๆนะครับของ C-Class เลยทีเดียวราคาร้านต้นๆคุ้มเลยครับราคาปกตินะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับราคาพิเศษ Mega Sale นะครับเหลือเพียง หนึ่งล้านสองแสนกับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ
คุ้มสุด ใหม่สุดราคาคุ้มจัดนะครับกับ Mercedes-Benz ซี สามร้อย อี รุ่นอวกาศคันนี้นะครับปี สองพันยี่สิบ มาพร้อมด้วยสีเทาสีใหม่สีเทา Graphite Grey นะครับเลขไมล์คันนี้เพียง สองหมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นเอง
และยังมี warranty จากทางเบนซ์ไทยแลนด์นะครับที่สำคัญนะครับบอกราคาปุ๊บรีบจองเลยนะครับราคาปกตินะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทราคาพิเศษ Mega Sale นะครับเหลือเพียง หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทจองเลยครับ
Plug-in Hybrid รุ่นใหม่วิ่งได้ ห้าสิบ กิโลนะครับกับรุ่นนี้ Mercedes-Benz ซี สามร้อย อี เอ เอ็ม จี Sport นะครับตัวรถคันนี้สีดำปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์คันนี้วิ่งเพียง สามหมื่น กิโลเท่านั้นเองครับ
ใช่ครับมาพร้อม warranty ถึงปี สอง พันยี่สิบสี่ เลยนะครับ คันนี้หล่อเน้นประหยัดพลังงานกับราคาปกตินะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท ราคาพิเศษ Mega Sale นะครับเหลือเพียง หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ
รุ่นท็อปสุดมาพร้อมด้วยเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดนะครับ กับ Mercedes-Benz ซี สอง สอง ศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี Sport Package คันนี้นะครับ ตัวรถคันนี้มาพร้อมด้วยสีดำ Obsidian Black นะครับ ปีรถปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์วิ่งน้อยมากครับ เพียงแค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้นเองครับผม
ถือว่าเป็นรุ่นที่ดีที่สุดของรหัสตัวถัง ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า อีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ ราคาปกตินะครับอยู่ที่ สองล้านสองแสนกับเก้าหมื่น บาท ราคาพิเศษ Mega Sale นะครับเหลือเพียง สองล้านกับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ
New C-Class นะครับ รุ่นใหม่ ดับเบิลยู สองศูนย์หก นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล รุ่นท็อปสุดไม่มีผลิตอีกแล้วนะครับ กับรุ่นนี้ Mercedes-Benz ซี สอง สอง ศูนย์ ดี รุ่น เอ เอ็ม จี นะครับ คันนี้มาพร้อมด้วยสีดำ Obsidian Black ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์คันนี้วิ่งเพียง สองหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะครับ ยังมีwarranty เอ็ม บี เอส พี Ultimate นะครับ ถึงปี สองพันยี่สิบหก นะ แพ็กเกจนี้มูลค่ากว่า สามแสน บาทนะครับ
รุ่นใหม่ไมล์น้อย warranty ยาวๆ คุ้มสุดๆเลยนะครับ ราคาปกตินะครับอยู่ที่ สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท ลดพิเศษ Mega Sale นะครับเหลือเพียง สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ
New C-Class สีขาวนะครับ กับรุ่นนี้ Mercedes-Benz ซี สอง สอง ศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์คันนี้วิ่งเพียง สองหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับ
มาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ และเป็นรุ่นใหม่แต่เป็น limited ตัวท็อปดีเซลไม่มีอีกแล้วนะครับ ราคาปกตินะครับอยู่ที่ สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท ราคาพิเศษ Mega Sale นะครับเหลือเพียง สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ
สวยสุดเลย มากับกรุ๊ปนี้กันบ้างนะครับ กรุ๊ปรถ ซี แอล เอ ในงบประมาณล้านต้นๆเท่านั้นเองนะครับ กับ Mercedes-Benz ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี สีขาวปี สองพันสิบหก เลขไมล์วิ่งน้อยมากนะครับ เพียงแค่ สองหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นเอง
เป็นตัว Minor Change Facelift เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ รุ่นนี้ขายดีตลอดกาลนะครับ ซื้อง่ายขายคล่องเลยทีเดียว ราคาปกตินะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ราคาพิเศษ Mega Sale นะครับเหลือเพียง หนึ่งล้านสามแสนกับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ
สวยสุดหายากจัดนะครับ กับรุ่นนี้ Mercedes-Benz ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี รุ่นพิเศษรุ่น Night Edition นะครับ กับตัวรถคันนี้ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์คันนี้เพียง สี่หมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นเองครับ
และเป็นรุ่นสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมด้วยนะครับ ราคาปกตินะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท ราคาพิเศษ Mega Sale นะครับเหลือเพียง หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท จัดไปเลยครับ
มากับอีกคันนะครับ สีเทา Mountain Grey เช่นกันนะครับ กับรุ่นนี้เลย Mercedes-Benz ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี มาพร้อมด้วยชุดแต่งพิเศษเช่นกันนะครับ White Art Edition ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์วิ่งเพียง ห้าหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นเองครับ
จองคันเมื่อกี้ไม่ทันนะครับ คันนี้ยังอยู่นะครับท่านผู้ชมราคาปกตินะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ราคาพิเศษ Mega Sale นะครับเหลือเพียง หนึ่งล้านสามแสนกับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ
รถสปอร์ตคูเป้สวยๆ ในงบประมาณไม่ถึง สอง ล้านบาทนะครับ คันนี้ ซี สองห้าศูนย์ Coupe เอ เอ็ม จี นะครับ ตัวรถคันนี้ปี สองพันสิบหก เลขไมล์คันนี้เพียง ห้าหมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นครับผม
ถือว่าเป็นตัวรุ่นเริ่มต้นราคาดีที่สุดของ C Coupe เลยนะครับ ราคาปกตินะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านแปด แสนเก้าหมื่น บาท ราคาพิเศษ Mega Sale นะครับเหลือเพียงหนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ
รีบจัดกันไปเลยนะครับ มากับอีกคันนะครับ Mercedes-Benz ซี สองห้าศูนย์ Coupe เอ เอ็ม จี Sport Package คันนี้นะครับ สีดำปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์คันนี้วิ่งเพียง หกหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นเองครับ
หล่อสปอร์ตใจดีต้องคันนี้เลยนะครับ ราคาปกตินะครับอยู่ที่หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ คันนี้ราคาพิเศษ Mega Sale นะครับเหลือเพียงหนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ
รถสปอร์ตคูเป้ในราคาไม่ถึง สอง ล้านบาทนะครับ กับ Mercedes-Benz ซี สองห้าศูนย์ Coupe เอ เอ็ม จี เก้า Speed คันนี้นะครับ ตัวรถคันนี้ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์คันนี้วิ่งเพียง ห้าหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นเองครับ
ราคาปกตินะครับอยู่ที่หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท ลดพิเศษ Mega Sale นะครับเหลือเพียงแค่หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทครับ
คุ้มสุดนะครับ ชอบสีไหนจัดสีนั้นนะครับ เพราะรุ่นนี้หายากมาก ๆ นะครับ กับ Mercedes-Benz ซี สองห้าศูนย์ Coupe เอ เอ็ม จี เก้า Speed นะครับ กับตัวรถคันนี้ปี สองพันสิบแปด มาพร้อมด้วยสีขาวเบาะดำวิ่งเพียง สี่หมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับ
คันนี้ออปชั่นเต็มแถมกระจังหน้าสุดหล่อเลยนะครับกับราคาปกตินะครับอยู่ที่สองล้านกับเก้าหมื่น บาทนะครับราคาพิเศษ Mega Sale นะครับเหลือเพียงหนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ
สวยสุดจนฉุดไม่อยู่นะครับ กับ Mercedes-Benz ซี สองร้อย เอ เอ็ม จี Coupe คันนี้นะครับ ตัวรถคันนี้มาพร้อมด้วยสีดำเบาะแดงปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์คันนี้วิ่งเพียง สี่หมื่น กิโลเท่านั้นเองครับ
ใช่แล้วครับและคันนี้อาจจะไม่มีผลิตอีกแล้วด้วยนะครับกับราคาปกตินะครับอยู่ที่สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท ราคาพิเศษนะครับ Mega Sale เหลือเพียงสองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ
ดุดันไม่เกรงใจใครนะครับ กับ Mercedes-Benz ซี สิบสาม Coupe คันนี้นะครับ กับตัวรถคันนี้สีดำปี สองพันสิบแปด เลขไมล์คันนี้วิ่งเพียง สี่หมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นเองครับ
ราคาดีแบบนี้ต้องบอกต่อเลยนะครับราคาปกตินะครับอยู่ที่สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับราคาพิเศษ Mega Sale นะครับเหลือเพียงสองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ
กลุ่มนี้นะครับลูกค้าที่กำลังมองหารถที่ performance ดีๆนะครับห้ามพลาดกันเลยนะครับ กับรุ่นนี้ Mercedes-Benz ซี สี่สิบสาม Coupe นะครับมาพร้อมด้วยสีขาว Polar White นะครับปี สองพันสิบแปด เลขไมล์คันนี้เพียง สี่หมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นเอง
เครื่องยนต์ สามพัน วี หก สามร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้า ราคานี้คุ้มมากๆเลยนะครับ ราคาปกตินะครับอยู่ที่สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท ราคาพิเศษ Mega Sale นะครับเหลือเพียงสองล้านสี่แสนกับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ
รุ่นนี้ต้องบอกว่าหายากที่สุดเลยนะครับ กับ Mercedes-Benz ซี สี่สิบสาม รุ่น Facelift คันนี้นะครับ มาพร้อมด้วยสีเทา Selenite Grey นะครับ ปีรถปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์คันนี้เพียง สามหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นเองครับ
สี่ประตูซีดานรหัส สี่สิบสาม รถหายากมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม ราคาปกตินะครับอยู่ที่สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท ราคาพิเศษ Mega Sale นะครับสองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ
มาต่อกับคันนี้นะครับ Mercedes-Benz ซี สี่สิบสาม Coupe รุ่น Facelift ตัวรถคันนี้ปี สองพันสิบแปด มาพร้อมด้วยตัวรถสีดำนะครับ เลขไมล์คันนี้วิ่งเพียง สี่หมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นเองครับ
คันนี้นะครับราคาดีที่สุดของตัว ซี สี่สิบสาม Facelift เลยนะครับราคาปกตินะครับอยู่ที่สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับราคาพิเศษ Mega Sale นะครับเหลือเพียงสองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ
กับรุ่นนี้เลยนะครับ Mercedes-Benz ซี สี่สิบสาม Coupe รุ่น Facelift นะครับ กับตัวรถคันนี้สีขาว Polar White นะครับ ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์คันนี้วิ่งเพียง สามหามหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นเองครับ
แรงม้าจัดเต็มนะครับ ออปชั่นเนี่ยถือว่าครบเลยทีเดียวนะครับ ราคาปกตินะครับอยู่ที่ สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ราคาพิเศษ Mega Sale นะครับเหลือเพียงสองล้านหกแสนกับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ
กับรถ ซี แอล เอส คันนี้นะครับ รุ่นก่อน facelift นะครับ Mercedes-Benz ซี แอล เอส สามร้อย ดี เอ็ม จี คันนี้นะครับ มาพร้อมด้วยสีเทา Graphite Grey นะครับ ตัวรถคันนี้ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์คันนี้เพียง ห้าหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นเองครับ
รุ่นนี้นะครับจัดให้เป็น rare item อีกหนึ่งรุ่นเลยทีเดียวนะครับ ราคาปกตินะครับอยู่ที่สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท ราคาพิเศษ Mega Sale นะครับเหลือเพียงสองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ
สุดยอดของราคา ใครที่กำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่สีขาวอยู่ผมก็มีนะครับ กับรุ่นนี้เลยนะครับ Mercedes-Benz ซี แอล เอส สองสองศูนย์ ดี เอ็ม จี รุ่น Facelift นะครับ ขาวภายในเบาะแดงสุดสวยปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เลขไมล์คันนี้เพียง สามหมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นเองครับ
ซีดานสปอร์ตคูเป้สุดหรูต้องคันนี้เลยนะครับ ราคาปกตินะครับสามล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ราคาพิเศษ Mega Sale นะครับเหลือเพียงสามล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท จัดไปเลยครับ
มากับรุ่นใหญ่นะครับ รถใหม่ราคา ห้า ล้านกว่าบาทนะครับ กับรุ่นนี้ Mercedes-Benz ซี แอล เอส ห้าสิบสาม เอ เอ็ม จี นะครับ ตัวรถคันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะครับ กับเลขไมล์คันนี้นะครับ วิ่งเพียง สี่หมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นเองครับ
เครื่องยนต์แน่นจัดเต็มแรงม้าทะลุ สี่ร้อย แรงม้านะครับท่านผู้ชม ราคาปกตินะครับอยู่ที่ สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท ราคาพิเศษ Mega Sale นะครับเหลือเพียง สามล้านสี่แสนกับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ
คุ้มมาก ใครจะเชื่อครับว่ารถคันนี้ในราคา E-Class นะครับ กับรุ่นนี้ Mercedes-Benz ซี แอล เอส ห้าสิบสาม เอ เอ็ม จี คันนี้นะครับ กับตัวรถคันนี้มาพร้อมด้วยสีขาวนะครับ ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์คันนี้วิ่งเพียง สองหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นเองครับผม
แรงม้าคันนี้นะครับเทียบเท่ารถซุปเปอร์คาร์ได้เลยนะครับ ราคาปกตินะครับอยู่ที่ สามล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ราคาพิเศษ Mega Sale นะครับเหลือเพียงสามล้านห้าแสนกับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ
รถสปอร์ตซีดานสุดหรูโฉมใหม่ล่าสุดนะครับ กับ Mercedes-Benz ซี แอล เอส สองสองศูนย์ ดี เอ็ม จี รุ่น Facelift นะครับ กับตัวรถคันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง มาพร้อมด้วยสีดำภายในเบาะแดงนะครับ รถคันนี้นะครับ เลขไมล์คันนี้วิ่งน้อยมากนะครับ เพียงแค่ แปดพันสามร้อย กิโลเท่านั้นเอง warranty ศูนย์ Mercedes-Benz ถึงปี สองพันยี่สิบห้า ครับผม
ใหม่กริบเลยนะครับ เปิดประตูเข้าไปภายในเนี่ยยังได้กลิ่นของรถป้ายแดงเลยนะครับ คันนี้ราคาปกตินะครับอยู่ที่ สามล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท ราคาพิเศษนะครับ Mega Sale เหลือเพียง สามล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ
วิ่งน้อยกว่าคันนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ กับ Mercedes-Benz ซี แอล เอส สองสองศูนย์ ดี เอ็ม จี Sport คันนี้นะครับ กับตัวรถคันนี้สีดำปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เลขไมล์นะครับ วิ่งเพียง สี่พันสามร้อย กิโลเท่านั้นเองนะครับ warranty ศูนย์ Mercedes-Benz ถึงเดือน เจ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า ครับผม
ใหม่กว่านี้ก็รถป้ายแดงแล้วครับท่านผู้ชมกับราคาปกตินะครับอยู่ที่ สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ราคาพิเศษ Mega Sale นะครับเหลือเพียง สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ
รุ่นใหม่ facelift คันนี้นะครับ ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะครับ กับ Mercedes-Benz จี แอล เอ สองร้อย Urban Facelift ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์คันนี้วิ่งเพียง หกหมื่น กิโลเท่านั้นเองครับ
มาพร้อมสีดำนะครับภายในเบาะครีมนะครับและคันนี้ราคาบอกได้เลยนะครับว่าดีๆเลยทีเดียว ราคาปกตินะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับราคาพิเศษ Mega Sale นะครับเหลือเพียงหนึ่งล้านสองแสนกับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ
ห้ามพลาดนะครับ จี แอล เอ Facelift รุ่นนี้รุ่นหายากนะครับ กับ Mercedes-Benz จี แอล เอ สอง สองห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี รุ่น Facelift นะครับ ตัวรถคันนี้สีบรอนซ์ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์คันนี้มีเพียง ห้าหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้นเองครับ
รุ่นนี้พิมพ์นิยมนะครับท่านผู้ชมกับราคาปกตินะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท ราคาพิเศษ Mega Sale นะครับเหลือเพียง หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ
ลุยกันเลยครับ กับรุ่นนี้เลยนะครับ Mercedes-Benz จี แอล เอ สามสิบห้า เอ เอ็ม จี ตัวรถคันนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์คันนี้เพียง หนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะครับ warranty ศูนย์ Mercedes-Benz ถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ
เป็นรุ่นพิเศษด้วยนะครับ จะออก จี แอล เอ มือหนึ่งป้ายแดงรุ่นธรรมดา ดูคันนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมราคาปกตินะครับอยู่ที่ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท ราคาพิเศษ Mega Sale นะครับเหลือเพียง สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทครับ
เอส ยู วี เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ คันนี้ก็ต้องห้ามพลาดเช่นกันนะครับ กับ Mercedes-Benz จี แอล ซี สองห้าศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี ตัวรถคันนี้นะครับ ปี สองพันสิบหก นะครับ เลขไมล์คันนี้วิ่งเพียง เจ็ดหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นเองครับ
ถือว่าเป็นดีเซลนะครับใช้งานประหยัดและก็ราคาดีที่สุดเลยนะครับคันนี้ราคาปกตินะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท ราคาพิเศษ Mega Sale นะครับเหลือเพียง หนึ่งล้านเจ็ดแสนกับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ
คันนี้ไม่พูดถึงเป็นไปไม่ได้นะครับ กับรุ่นนี้เลยนะครับ Mercedes-Benz จี แอล ซี สองห้าศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี คันนี้สีขาวนะครับ ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์คันนี้วิ่งเพียง ห้าหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นเองครับ
เน้นใช้งานเน้นลุย เน้นสมรรถนะดีเยี่ยมต้องรุ่นนี้เลยนะครับ ราคาปกตินะครับอยู่ที่ สองล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ราคาพิเศษ Mega Sale นะครับเหลือเพียง สองล้านกับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ
สีเทา Selenite Grey สีสุดหรูที่ไม่เหมือนใครนะครับ กับรุ่นนี้ Mercedes-Benz จี แอล ซี สองห้าศูนย์ ดี Coupe เอ เอ็ม จี นะครับ ตัวรถคันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์คันนี้เพียง แปดหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะครับ
ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็น จี แอล ซี สองห้าศูนย์ ดี Coupe ที่ราคาดีที่สุดเลยนะครับ ราคาปกตินะครับอยู่ที่ สองล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท ราคาพิเศษ Mega Sale นะครับเหลือเพียง สองล้านกับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ
Rare item นะครับ ยอดฮิตยอดนิยมตลอดกาลนะครับ กับรุ่นนี้นะครับ Mercedes-Benz จี แอล ซี สองห้าศูนย์ Coupe เครื่องเบนซินปี สองพันสิบแปด เลขไมล์คันนี้วิ่งเพียง เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นเองครับ
เน้นหล่อเน้นลุยต้องรุ่นนี้เลยนะครับ ราคาปกตินะครับอยู่ที่ สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ราคาพิเศษ Mega Sale นะครับเหลือเพียงแค่ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ
เครื่องยนต์ เอ เอ็ม จี นะครับ ในราคาไม่ถึง สาม ล้านบาทกันบ้างนะครับ กับรถ เอส ยู วี ทรงสปอร์ต จี แอล ซี สี่สิบสาม Coupe รุ่นก่อน facelift นะครับ ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์คันนี้มีเพียง สามหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นเองครับ
เครื่องยนต์จัดเต็มแบบนี้ราคาแบบนี้สุดคุ้มเลยนะครับ กับราคาปกตินะครับอยู่ที่ สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท ราคาพิเศษ Mega Sale นะครับเหลือเพียง สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท จัดไปเลยครับ
มาแล้วครับกับรถ เอส ยู วี ทรงสปอร์ตนะครับ และที่สำคัญยังมาพร้อมด้วยเครื่องยนต์ที่ให้แรงม้าถึง สามร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ กับ Mercedes-Benz จี แอล ซี สี่สิบสาม Coupe เอ เอ็ม จี คันนี้นะครับ ตัวรถคันนี้ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์คันนี้นะครับ วิ่งเพียง สามหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นเองครับ
เป็นตัว Minor Change Facelift นะครับ ภายนอกสุดสวย ภายในหน้าจอทัชสกรีนด้วยนะครับ ราคาปกตินะครับอยู่ที่ สามล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท ราคาพิเศษ Mega Sale นะครับเหลือเพียง สามล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ครบแล้วนะครับท่านผู้ชมรถที่นำเสนอในวันนี้นะครับที่ร่วมโปรโมชั่นรถสวยๆ ราคาดีๆ อย่างที่บอกครับทุกคันเลยนะครับ ชอบคันไหนแบบไหนนะครับ อย่าลืมต้องรีบติดต่อเข้ามาที่ Benz NK แต่ยังไม่หมดนะครับท่านผู้ชม พรุ่งนี้เนี่ยยังมีรถที่ร่วมโปรโมชั่นเนี่ยจะมาแนะนำให้กับท่านผู้ชมอีกนะครับยังไงห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะว่าช่วงนี้นะครับรถสวยแบบนี้ราคาดีแบบนี้ มาเร็วไปเร็วแน่นอนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ที่แฟนเพจ Facebook Benz NK นะครับ หรือเข้าไปชมรถเพิ่มเติมที่ Catalog Online ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ เอ็น เค ดอท คอม หรือติดต่อเข้ามาที่ Benz NK ง่ายๆนะครับ เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนข้างล่างจอตอนนี้ได้เลย พรุ่งนี้ยังมีอีกหนึ่งวันนะครับ มีรถสวยๆ เข้ามาหลากหลายคันยังไงห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับกับ อี พี ที่สองสำหรับวันนี้สวัสดีครับ